สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วิดีโอของเราอีกครั้งนะครับ ทุกคนเคยลองไปซื้อพวก CPU ไหมครับ CPU ที่ผมหมายถึงคือ CPU ที่เป็นชิปอะครับ ที่ไม่ใช่ เคสนะครับ CPU ที่เป็นชิปจริงๆ แบบ CPU แบบ literally CPU อะครับ ทุกคนเวลาไปซื้อเนี่ย มันจะมีอยู่ประมาณ 2 อย่างใหญ่ๆ ที่เราจะดูกันใช่ไหมครับ ก็คือ clock speed กับcore count ใช่ไหมก็คือมีกี่ core ใช่ไหมครับ clock speed เนี่ยก็คือตายตัวเลยครับ ก็คือใน 1 วินาทีเนี่ยมันจะมีกี่ cycle ใช่ป่ะ เช่น 5.5 กิกะเฮิรตซ์ใช่ไหมครับ ก็จะมี 5.5 กิกะครั้งต่อวินาทีใช่ป่ะตามนิยามของคำว่า frequency หรือที่ใช้หน่วยว่า hertz ใช่ไหมครับ ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือ core count หรือว่าจำนวน core ใช่ไหมครับ ซึ่ง CPU ในปัจจุบันที่เป็น modern CPU เลยเนี่ย เราทำงานในรูปแบบของ multi core กันแล้วใช่ไหมเราก้าวผ่านยุคที่เป็น single core แบบไปนานแล้ว mainstream computer ส่วนใหญ่ในโลกตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นพวก multi core ซะเยอะแล้ว โดยเฉพาะพวก consumer server ทั้งหลายเนี่ยก็เป็น multi core หมดแล้ว หา single core แบบที่เป็นคอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานกันปกติยากมากๆแล้วใช่ไหมซึ่งตรงนี้คำว่า multi core เนี่ยที่เราพูดถึงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วในระดับ consumer ในปี 2023 ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ระดับแบบ 6 core 12 thread หรือในระดับแบบ 8 core 16 thread กันแล้วใช่ป่ะครับ หรือกระทั่งในระดับเซิร์ฟเวอร์เนี่ย 128 core 256 thread ขึ้นไปอีกใช่ป่ะครับ หรือเซิร์ฟเวอร์พวกเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันสามารถใส่ 2 CPU ในเครื่องเดียวได้เลย แปลว่าเครื่องนี้จะมี 256 core 512 thread ว้าว ใหญ่โตบิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้มเลยใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเราลองไปสังเกตดูดีๆนะ ลองไปสังเกต CPU หลายๆตัวดูก็ได้ครับว่าถ้า CPU ตัวไหนที่มันมีจำนวน core น้อยๆ มีจำนวน thread น้อยๆ เนี่ย เขามักจะมี clock speed ที่สูง กลับกันถ้า CPU ตัวไหนมี core เขาที่ค่อนข้างเยอะ มีจำนวน core เยอะมากเลยเนี่ย clock speed เขาจะต่ำระดับแบบ 2.2 2.5 กิกะเฮิรตซ์อะไรประมาณนี้เลย แต่ถ้าเป็นพวก high frequency แบบพวก 5.5 อย่างเงี้ยครับ 5 กิกะเฮิรตซ์ 5.5 กิกะเฮิรตซ์อย่างเงี้ยครับ ลองไปสังเกตดูได้ครับ หรือถ้าอยากลองสังเกตแบบ extreme case เลยครับ ลองไปสังเกตพวก Core i9 Ryzen 9 อย่างเงี้ยครับ แล้วลองไปเทียบกับพวก AMD Epyc ตัวใหญ่ๆ หรือว่าพวกIntel Xeon Platinum อย่างเงี้ยครับ ลองไปสังเกตดูได้ครับว่าคุณจะเห็น trending แบบนี้ค่อนข้างชัดเจนแบบมากๆ เพราะว่า Ryzen 9 พวก อะไรอะ Core i9 Ryzen 9 อะไรพวกนี้ครับ มันเป็น CPU สำหรับแบบ home use เนาะใช้ตามบ้านใช้ในการทำเล่นเกมต่างๆ ใช่ไหมครับ ส่วนพวก EPYC พวก Xeon Platinum พวกนี้มันเป็นระดับพวก Data Center พวกระดับแบบ Workstation ขนาดใหญ่ๆ อะไรพวกนี้ที่ใช้งานกันใช่ไหมครับ อ่ะมันมีการความเหมาะสมในการใช้งานที่แตกต่างกันอ้าวเฉลยไปแล้ว <laughs> แต่ลองไปสังเกตดูได้ครับว่าที่เราพูดมาเนี่ยมันจะเป็นจริงหมดเลยก็คือ core เขาเยอะ frequency จะต่ำ core เขาน้อย frequency จะสูง สาเหตุจริงๆอ่ะมันคือเรื่องของpower efficiency ต่างๆเนาะซึ่งเราไม่อธิบายลงลึกแล้วกันเพราะว่ายิ่งเราเพิ่ม frequency เข้าไปเหมือนกับเรากด fast forward ให้ทุกคนทำงานเร็วขึ้นนะครับ แบบเร็วขึ้นใช่ป่ะพอมันเร็วขึ้นมันก็จะมี heat loss ออกมาเยอะขึ้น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 เรื่อยๆถูกไหมครับถ้าเราเร่งไปถึงจุดหนึ่งมันก็จะร้อนจนมันไม่ไหวแล้วใช่ป่ะลองดูพวกคอมพิวเตอร์ที่เขา overclock กันดูก็ได้ครับไอ้พวกนั้นอ่ะขึ้นไป 6.5 GHz 7 GHz 7.5 GHz เนี่ยคือ คุณไม่สามารถแบบเอาพัดลมแบบอ๋อเรามี water cooling นะฮะแล้วเราก็ไปต่อผ่าน radiator แล้วเราก็ใช้พัดลมประมาณ 6 ตัว no ค่ะ มันทำอย่างนั้นไม่ได้ค่ะ มันร้อนมากทุกคน มันร้อนแบบร้อนร้อนมากๆเลยอ่ะจนสุดท้ายเขาต้องใช้พวก liquid nitrogen นะครับ ค่อยๆหยอด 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 ซึ่ง การ overclocking เนี่ยมันมีศิลปะในการทำ overclock ของมันอยู่ เราไม่พูดถึงแล้วกันเพราะว่าส่วนตัวแล้วเราเป็นคนที่ทำไม่เป็น <laughs> โอเคไหมเรารู้หลักการแต่ว่ามันจะมีเทคนิคบางอย่างที่ เขาจะแบบรู้กันอ่ะเออซึ่งไม่ใช่ field เราแล้วกันโอเค เราไม่พูดถึงแล้วกัน แต่ว่า สิ่งที่จะบอกก็คือเมื่อเราเพิ่ม clock speed ขึ้นไปครับ มันเหมือนการ fast forward ให้คนอ่ะแบบทำงานเร็วขึ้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 นจนแบบมันร้อน มากๆใช่ไหมดังนั้น พอเราเพิ่ม clock speed มากไม่ได้อะครับเขาก็เลยต้องไปหา band-aid solution บางอย่างในการที่จะแบบเฮ้ยทำยังไงเราถึงจะได้ throughput ในการคำนวณสูงขึ้น เพิ่ม core แม่งไปดิ เราก็เพิ่ม core ไปเลยครับ ใช่ นี่คือวิธีการแก้ปัญหาในปัจจุบันครับ ที่เราทำกันใน CPU เพราะว่า เรา พา clock speed ขึ้นไปสูงสูงขึ้น แต่ มันก็ยังไม่ทันแดกอยู่ดี <laughs> พูดตรงๆมันก็ไม่ทันแดกนะครับ เราก็ต้องเพิ่ม core ขึ้นไปอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ เราจะบอกว่ามันไม่ใช่งานทุกประเภท ที่เมื่อเราเพิ่ม core ไปแล้ว มันจะทำงานได้ดีขึ้น บางงานเมื่อเราเพิ่ม CPU core เข้าไปครับ ความเร็วที่ได้ throughput ที่ได้เท่าเดิม ไม่ต่าง งานบางงานเพิ่ม core ขึ้นไป throughput ที่ได้แย่ลง สงสัยใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนั้น นะงานบางงานเนี่ยครับมัน ไม่สามารถที่เราจะแบ่งการทำงานออกมาได้ เพราะว่าเมื่อเราเพิ่ม CPU core ครับ มันเหมือนกับใน CPU เรามีโรงงานนะครับ สมมติเรามี 4 core ใช่ไหมครับ เราก็เหมือนกับมีคนงาน 4 คน ใช่ปะ ทีนี้งานบางงานมันไม่สามารถแบบ แตกออกมาให้คน 4 คนทำงานได้ งานบางงานมันถูกออกแบบมาให้คนคนเดียวทำงาน ดังนั้นถ้างานในลักษณะแบบนี้ workload ในลักษณะแบบนี้ การใช้ CPU ที่มี clock speed สูงขึ้น ซึ่งก็เหมือนกับคนคนนี้ทำงานได้เร็วขึ้นปั๊บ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 สับหมูได้เร็วขึ้นจุ๊บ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  เร็วขึ้นย่อมดีกว่า ใช่ไหมครับ อันนี้มันคือความแตกต่างกันระหว่าง CPU ที่มันมี core count สูงๆกับ frequency สูงๆ ซึ่งถามว่าโดย average แล้วเนี่ย ในแง่ของการทำงานจริงในการทำงานระดับของ multi thread นะครับ CPU ของ multi core เนี่ยต้องยอมรับว่าณวันนี้เนี่ยยังไงยังไงมันก็สูงกว่าการทำงานแบบที่เราใช้ high frequency อยู่แล้ว throughput นะแบบ overall throughput นะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นกับ workload ที่เราใส่เข้ามา เรายกตัวอย่างง่ายๆครับ ตามบ้านเลย คุณเล่นเกมคุณเล่นเกมถามว่าในการเล่นเกมเนี่ย CPU ทำงานอะไรบ้าง ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการเป็นคนกลางที่จะต้องส่งข้อมูลโหลดแรมโหลดข้อมูลจาก RAM เอ้ยโหลดข้อมูลจาก SSD เข้าไปใน RAM ขอข้อมูลจาก RAM โยนมันกลับมาที่ CPU กลับไปที่ GPU GPU ประมวลผลส่งกลับมานู่นนั่นนี่คำนวณคำนวณ AI ใช่ไหมครับ ซึ่ง การคำนวณพวกนี้มันไม่ได้มี computational ที่สูงมาก ซึ่งไอ้ part ที่มันสูงมากๆคือกราฟิกอะครับ มันถูกโยนหน้าที่ไปให้ GPU แล้ว ดังนั้นไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยมันแค่การ transfer ข้อมูลบ้าง การประมวลผลตัว AI ของเกมบ้างที่ทำให้บอทในเกมครับมันขยับได้ใช่ปะ ซึ่งมันไม่ได้กินทรัพยากรอะไรมากขนาดนั้น ใช่ไหมดังนั้น งานส่วนใหญ่ที่ CPU เวลาเราใช้ในการเล่นเกมอะครับ มันเลยไม่ได้มี core เขา หรือไม่ได้มีความสามารถในการที่เราจะทำ parallel หรือว่าเรากระจาย workload ไปตาม core ได้มากเท่าไหร่ แต่มันอาศัยการที่ CPU เราอะมันมีความเร็ว clock speed ที่สูงขึ้นทำให้มันประมวลผลได้สบายตัวมากขึ้น โอเคไหม อ่ะกลับกันครับในฝั่งของพวกระดับ professional พวก production หรือว่างานในฝั่งเราที่เป็น scientific ทั้งหลายครับ พวกอย่างเช่นงานที่เราทำเช่นทำอัลกอริทึมเกี่ยวกับทำ DNA assembly อย่างเงี้ยครับDNA มันมีไซส์ใหญ่มากเลย ไฟล์ใหญ่มากเลย ดังนั้นถ้าเราใช้แค่ CPU core เดียว 2 core เหมือนกับมีคนคนเดียวมานั่งต่อจิ๊กซอว์จุ๊บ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 โอ้ ยากใช่ไหมครับ อย่างงานที่ผมทำอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะกระจายไปตาม core ต่างๆ ได้เหมือนมีคน100คน คน 256 คนทำงานพร้อมๆกันได้ใช่ไหมดังนั้นเนี่ย ถามว่างานประเภทนี้สุดท้ายแล้วการที่เราใช้ CPU core เดียวมันก็ไม่ work ใช่ไหมครับดังนั้นสุดท้ายแล้วเราก็ต้องไปใช้ CPU ที่มันเป็น core count สูงๆเราไม่จำเป็นที่จะต้องให้โอ้โหแต่ละ core มันมีความเร็วสูงมากก็ได้แต่เราเน้นการกระจาย workload ให้กับแต่ละ core ไปเลย แล้วให้แต่ละ core ไปจัดการเอาทำงานทุกแต่ละคนทำงานช้าหน่อย แต่เมื่อทุกคนเอางานมารวมกัน มันอาจจะได้งานที่มากกว่า CPU ที่ใช้ไม่กี่ core ก็ได้ ใช่ปะเออเพราะฉะนั้นมันเลยขึ้นกับ workload ของเราว่า workload ที่เรานำมาใช้อะครับ มันเป็น workload ประเภทไหน ใช่ไหมอันนี้คือแบบ extreme case มาก ๆ เลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีงานที่ใช้ 2 core ใช้ 3 core ใช้ 4 core อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็มีนะ เช่นแบบเกมอย่างเงี้ยครับ เกมอย่างเงี้ยเกม engine บางตัวครับเขาค่อนข้างฉลาด คือในเมื่อเขารู้ว่า เฮ้ย CPU แม่งมีหลาย core แล้วเว้ย งั้นทำอย่างนี้ด้วยกัน แทนที่เราจะเอาทุกอย่างครับไปอัดไว้ใน core เดียว ไปอัดไว้ใน thread เดียวเลย เรากระจายไหมเช่น AI part นี้ให้ core ทำงาน AI part นี้ให้ core นี้ทำงาน ให้ core นี้ทำงาน ให้ core นี้ทำงาน เพราะฉะนั้นทุก core มันจะเหมือนกับช่วยกันทำงาน แต่ว่างานมันอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าทุกคนก็ช่วยกันทำงาน อาจจะทำให้ throughput มันสูงขึ้นก็ได้เหมือนกัน นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไม consumer CPU ครับ ถึงมักจะมีจำนวน core เขาที่น้อย แต่ไปเล่นพวก clock speed ที่สูงขึ้น กลับกันในฝั่ง CPU พวก data center พวก enterprise พวกนี้ครับทำไมเขาถึงมี core เขาสูงมาก แล้วก็มีพวก clock speed ที่ ต่ำลงมาหน่อย อ่ะพูดถึง enterprise อีกตัวอย่างหนึ่งของการใช้งานที่มี core เขาเยอะๆ แล้วดีคือพวก virtualization อ่ะคือพวก VM ใช่ไหมครับ ซึ่งพวก enterprise หรือ data center หรือ cloud ที่เราเห็นเนี่ยครับ ส่วนใหญ่แล้วเราก็ทำงาน บนแชร์ การทำงานแบบแชร์ซะเยอะถูกไหมคือคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องเนี่ยมันถูกซอยออกไปคอมพิวเตอร์หลายๆเครื่อง หรือมี service หลายๆอย่างทำงานพร้อมๆกันใช่ปะเช่นเรารัน Docker ก็จะมี service อ่ะคอนเทนเนอร์นี้ทำงานคอนเทนเนอร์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 ทำงานใช่ไหมครับ หรือการใช้เป็น VM แบบ IaaS เลยใช่ไหม Infrastructure as a Service ใช่ไหมครับแปลว่าคอมพิวเตอร์ physically 1 system อาจจะมีหลาย machine วาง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 อยู่ข้างในเป็นแบบ logical ก็ได้ใช่ปะเช่น เราอาจจะแบ่งกันแบบอ่ะ CPU 2 core ต่อ 1 VM ใช่ปะถ้าสมมุติเรามีแค่ 8 core เราใส่ได้แค่ 4 เครื่องใช่ปะแต่ถ้าสมมุติว่าอ๋องั้น เรามีไปเลย 256 core โอ้โห คุณแบ่งกันไปดิ ใช่ปะคุณก็มี 128 เครื่องอัดอยู่ใน System ตัวเดียวได้ใช่ไหมครับนั้นทำให้ computing density มันสูงขึ้น ลดโอกาสที่ virtualization ไอตัว hypervisor มันจะทำงานหนัก มันก็มี สบายขึ้นใช่ไหมแบบ workload มันสบายขึ้นเยอะเลยใช่ป่ะเนี้ยคือ แอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ พวก enterprise หรือว่า cloud service provider ต่างๆเนี่ยใช้พวก CPU ที่มันมี core count สูงๆก็เพราะเรื่องแบบนี้แหละ เราไม่ลงลึกไปว่าเฮ้ยมันทำงานได้นะ คือสมมุติว่าคุณจะเอา CPU 8 core แล้วใน logical core คุณอาจจะมีแบบ 200 กว่า core มันเป็นไปได้นะ ตัว hypervisor มันสามารถที่จะทำ scheduling ได้ แต่เราไม่พูดถึงนะว่า scheduling ทำงานยังไง โอเคปะไม่งั้นมันจะไปอีกวิดีโอนึงไปเลย โอเคไหม แต่สิ่งที่เราจะบอกก็คือ การที่เรามี core เพิ่มมากขึ้นนะครับ มันทำให้การทำงานในลักษณะแบบนี้มันทำงานได้ดีขึ้นง่ายขึ้นจัดการได้ง่ายขึ้นละกันโอเคไหมดังนั้นสุดท้ายก็คืออย่างที่บอกก็คือ มันก็จะมีความแตกต่างของ load ในการทำงานที่ไม่เหมือนกัน ใช่ป่ะครับ ดังนั้นถ้าเป็นแบบเราใช้งานตามบ้านทั่วๆไปเราเล่นเกม เราใช้งาน word processing เราใช้งานอะไรพวกนี้สุดท้ายแล้วการใช้ CPU ที่มันอาจจะมี core count น้อยๆหน่อย แต่คุณไปเล่น clock speed สูงๆ อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า ใช่ป่ะแต่ถ้าคุณทำงานในระดับ professional คุณ render วิดีโอคุณทำ data processing แบบ heavy มากๆ อย่างเงี้ยครับ งานที่คุณทำมันสามารถกระจาย workload ไปตาม core ต่างๆ ได้อ่ะการที่คุณไปเลือกใช้ CPU ที่เป็น core count สูงๆ มันก็ ทำให้คุณได้ advantage หรือว่า throughput ในการทำงานที่สูงขึ้นก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของ CPU core ถ้าสมมติว่าใครอยากจะรู้นะครับว่า core thread มันต่างกันยังไงนะครับ เราเคยเขียนบทความแล้วเดี๋ยวเราใส่ลิงก์ลงไปให้ที่ด้านล่างแล้วกันนะครับอ่ะก็คิดว่าน่าจะตอบคำถามใครหลายๆคนได้นะครับสำหรับคำถามที่ว่า core เยอะ core น้อย clock speed น้อย clock speed เยอะเนาะอ่ะ ก็ถ้ามีคำถามเพิ่มก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย